อืม
แล้วเสือ
ย่างย่างมาจั่งซี้มึงดูย่างย่างมาจั่งซี้เลยเออโอโอเคอยู่เด้อเนาะมาทีแรกก็เลยย่างไปแป๊บบ่
มาที่แรกก็เยงขามาค่อยๆลากมา
ไม่
ที่แรกมันมาจั่งซี้น่ะที่แรกเนาะ
เออ
แม่เพราะว่า
เราก็ลืมถ่ายไว้
มันลงน้ำหนักไม่ได้มันปวดอย่างเดียวเนาะ
เพราะว่ามันแม่ อันนี้หนูถิ่มลงตรงนี้ได้
อืมอืมอืมหลังจากเป็นมันหลายเป็นเดือนเนาะ
เป็นเดือนน่ะ
แต่มันสะสมมาก่อนหั้นเป็นปีพู้นน่ะ
ป๊าดคืนแรก
หลายปี
แปดปี
คืนแรกค่อยนี่เป็นตะลุโตนแบบสุดๆเลย
เป็นมาแปดปี
หนูเป็นเดือนทุกทุกทุกคืนเลยเนี่ย
จางกับภาคน้ำเนี้ย
ยี่หลีบอก
แม่น่ะ
อืม
เป็นเดือนอ่ะนะ
ทุกคืนเลยเป็นเดือนแม่
แบบนั้นอ่ะนะ ป๊า
อืม
ดตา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 
ผัวหนูหม้องนี้นี่ดำหมดบ่ได้นอน
โอ้ย
หนูนี่นอน
อืม
มื้อหนึ่งหนูนอนประมาณถ้ารวมรวมแล้วประมาณสองชั่วโมง
โอ้
นอนน่ะนะ
แม่นเพราะว่าเรา
ป๊าดเป็นเดือนพอ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหนูจะตื่นมันจะรู้สึกขึ้นมาเองอะมันจะรู้เมื่อหูเมื่อแล้วก็หนูก็ผล็อยหลับไปประมาณสิบนาที
อืมอืม
หนูก็หลับไปอีกตีสองหนูก็รู้ขึ้นมาเองจั่งซี้เพราะว่าหนูจะเบิ่งนาฬิกาตลอดว่าตีเท่าใดนะยามใดมันจะเช้าเนี่ยจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้หนูก็ย่างออกมาจากห้องเขาพากันนอนหนูก็ย่างออกจากห้องย่าง
แล้วก็มันมันเป็นหนักก็ตอนเป็นหลังไปนวดมาเนาะเป็นหลายเนาะ
เว้าถึงตอนที่เอาหนักหนักเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ตอนนวดเลยหลังจาก
อืม
น้องเพิ่นมานวดให้
อืมแล้วก็เรารักษาผิดวิธีมันก็สิปวด
เป็นอย่างนั้นอ่ะนะเป็นเดือน
เป็นเดือนถ้าถ้าเราลุกลุกขึ้นไปข้างนอกแล้วเราไปฝืนมันอะไปนั่งไปดัดมันไป
นั่นแหละแฮ่งตื่มเลยพวกนี้
จะเดินเงี้ย แม่นแล้วมันก็จะรู้คลายอะสงสัยมันคลายมั้งอะมันคลายเสร็จแล้วหนูก็พออยู่น่ะบัดนี้ไปทิ่มโตลงอีกเป็นอีกเลยอะปวดอีก
ปวดตื่มกว่าเก่าอีกบัดนี้นั่นล่ะ
หนูก็ย่างอีก
ซุมนี้ซุมนี้เขาห้ามย่างห้ามดัดห้ามเฮ็ดหยังกระดูกเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นน่ะ
เป็นเดือน
คันเรารักษาถูกวิธีมันบ่เป็นหยังดอก อันนี้เราไปไปนวดซ้ำ
เกือบสองเดือนอะ
นอนก้นค้างอย่างนั้นอ่ะนะ
อีกบัดนี้
แม่แต่วันอาทิตย์นี่หนูนี่
อืม
คนอื่นเขากินเหล้าแต่ก็โกมหนูนอนห้องไห้ในห้องผัวหนูก็หน้าดำหมดเหลือตนเมีย
คันเป็นกระดูกทับเส้นพวกนี้เราพยายามอย่าไปกดจุดที่มันเจ็บ ถ้ากดจุดที่เจ็บปุ๊บเนี่ยมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ มันสิปวดกว่าเก่า
มันปวดบ่แม่นว่ามันปวดแล้วมันค่อยดีดีขึ้นเนี่ยให้เราหายใจอะมันปวดยี่สิบสี่ชั่วโมงหันล่ะ
แม่น
เอาอยู่หันเลยอะมัน
นั่นล่ะคืออาการของเขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นบ่ว่าเอวหรือข้อก็ตาม เวลามันปวดคันเป็นข้อปุ๊บมันสิปวดลงแขนลงขีดจะแร้ลงสะบักเจ้ามันจะปวดจี้อยู่หั้นปวดจนจนเจ้าสิพลิกท่าใดก็ตาม มันก็สิปวดอยู่หั้น
ปวดเลยอะ
มันมันสิบ่ละเขาเอิ้น
แม่น่ะ
นั่นล่ะ ผู้ใดบ่เป็นสิบ่รู้จัก
อู้หนูยอมเลยหนูบอกว่าหนูยอมเลยผัวหนูว่าจะตีตั๋วกลับบ้านแต่เดินแล้ว
อย่าลืมกินยาเด้อ
จ้ะ
ดูแลเอาดูแลเอาครับ
ถ้ากลางคืนไม่ปวดมาก